ละราคีนี่เป็นน้องสาวคุณครูทองงามนะคะ เดี๋ยว คณะศรัทธาคะเดี๋ยวพระเดชพระคุณหลวงพ่อจะเดินออกไปบิณฑบาตแล้วนะคะพระเดชพระคุณหลวงพ่อทองปานจะออกไปบิณฑบาตแล้วค่ะเชิญไปใส่บาตรข้างนอกกันก่อนท่านออกไปทีหลังเพื่อจะ เดี๋ยวค่อยแกะใหม่ อ๋อค่ะอ๋อนึกว่าฝาท่านเจ้าของรถอะไร ฮีโร่ ฮีโร่ ค่ะทุกท่านกล่าวคำไหว้พระพร้อมกันเลยนะคะ อะระหังสัมมา ตัวเลขไม่ครบค่ะ ค่ะเดี๋ยว ค่ะ ประธานสายอีกหนึ่งสายมาแล้ว อันนี้โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสว่างแดนดินท่านจะทำเป็นประจำนะคะประธานสายหนึ่งสายก็รวบรวมปัจจัยที่เราให้แจกซองด้วยอะไรด้วยนะคะแล้วก็ของโรงพยาบาลเองด้วยนะคะ จะได้ยอดแสนกว่าบาทเราก็จะเรียนเชิญให้ท่านมาเป็นประธานสาย ด้วยทุกปีไป เนื่องจากว่าพระเดชพระคุณท่านพระอาจารย์เนี่ยได้ไปให้การอนุเคราะห์โรงพยาบาลหลังนี้เนี่ยแห่งนี้เนี่ย นับเป็นร้อยล้านนะคะนับเป็นร้อยล้านเพราะว่า ช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาตลอดและพระเดชพระคุณก็ไปเป็นประธานมูลนิธิของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสว่างแดนดินด้วยตา ธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิ ปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ค่ะ
เข้ามา
พานได้ น้องเตรียมพานให้ อยู่ด้วย ทำผ้าขาวไปก่อนถูกต้องค่ะไปเลยท่านที่มีผ้าขาวอยู่ตั้งแถวเลยค่ะเข้าเลยค่ะตั้งแถวเข้าเลย
วาคโนวากะทินังอัภรติ สังคัสจะคณสจะสามัคยาปุคระเสวะอัฏฐารา สังคัสปิคณสปิตัสเสวะปุครัสปิอปตังโหติกะทินัง อิดานิกติมาดุสังดัสสา อิดานิกตินาดุสังดัสสามากติ
ใช่ครับ แม่นงรักจันทสุขบ้านจำปา มาจากคณะต่อนี้เนาะ วัดคณะต่อตำบลบนเหนือนะครับกับทีมคณะทีมของท่านคณะของท่าน 2,000 บาทต่อยอดหาครับสาธุ
2 3 2 3ขอเป็นตัวอย่างก็พอนะครับเป็นตัวอย่างก็พอเพราะว่า อาจจะมาส่งทางข้างหน้าเนาะนะครับ ขอมาอะไรเป็นตัวอย่างก็พอครับ
สำหรับของที่อยู่บนกองกฐินนั้น ไม่ได้แจกญาติโยมนะคะต้องขออนุญาตพระสงฆ์ก่อนนะ เพราะว่ามีหลายท่านเข้าใจผิดแล้วก็หยิบกันไปเลย อันตรายมากเลยนะคะ รอว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์จะแจกหรือเปล่า นะคะ เพราะถ้ายังไงเดี๋ยวท่านก็จะ พิจารณาของท่านเองพอบางท่านไม่ทราบโดยเฉพาะพวกผลไม้เนี่ยขออนุญาตก่อนนะเป็นห่วง ท่านเจ้าของรถ MG สีแดงทะเบียนกไก่ทธง1602สกลนครขอความกรุณาท่านช่วยขยับรถให้นิดนึงนะคะ
ขออภัยนะถ้าพูดผิด ก็เป็นที่ทราบนะว่าเป็นอธิการบดีของมหาลัย และก็คณบดีหลายๆท่านนะไม่สามารถที่จะเอ่ยนามได้หมด ก็ขออภัยด้วยแต่ทราบว่ามีคณบดีมาหลายหลายท่านและก็รองคณบดี และก็ หลายๆท่านนะทีมผู้บริหาร ทางมหาวิทยาลัยขอนแก่น แล้วก็เจ้าภาพ หลักๆก็คือมีทาง คุณปานจิต คุณปานจิตที่ก็ทำมานานแล้วท่าน ไปศรีสะเกษก็ยังเห็นนะก็ ยังมีป้าย
นุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สดาโสทิภวันตุเต